วงการแพทย์ในปัจจุบันเริ่มใช้วิธีการรักษามะเร็งโดยการเพิ่มภูมิคุ้มกัน ในปัจจุบันนี้การใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดในแพทย์กระแสหลักได้ผลในอาการมะเร็งบางชนิด คณะนักวิจัยของเราได้ใช้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดโดยอาศัยสารสกัดจากพืชกินได้ กระตุ้นเม็ดเลือดขาวเซลล์ทีพิฆาตให้ทำหน้าที่เป็นภูมิคุ้มกันบำบัด คือบำบัดโดยการกำจัดเซลล์มะเร็งได้อย่างฉมัง เซลล์ทีพิฆาตหรือ Killer T cell ปัจจุบันเขาบอกว่าเป็นเซลล์ที่กระตุ้นที่สามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ดีที่สุด ในเมื่อเราสามารถกระตุ้นเซลล์ทีพิฆาตหรือ Killer T cell ได้ นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดด้วยสารสกัดจากพืชกินได้ของคณะนักวิจัย Operation BIM จึงได้มีโอกาสได้ช่วยคนในระยะเวลา สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยจึงได้มีความเชื่อว่าการสร้างภูมิคุ้มกันบำบัดหรือการใช้ภูมิคุ้มกันโดย Killer T cell เซลล์ทีพิฆาตเนี่ย จะเป็นคำตอบในการดูแลหรือป้องกันคนที่ติดเชื้อหรือคนที่เป็นมะเร็งได้อย่างชัดเจน ปัจจุบันเนี่ยคนไทยเสียชีวิตจากมะเร็งชั่วโมงละแปดคน แล้วเราก็ทราบดีว่าเวลาเป็นมะเร็งเนี่ยมันทรมานมาก เมื่อเป็นเช่นนี้วิธีการที่ดีที่สุดป้องกันมันซะ และวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด จากพืชกินได้ จากการใช้นวัตกรรมของเรา เราก็จะสามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเซลล์ทีพิฆาตขึ้นมาด้วยประสิทธิภาพที่สูง โดยการผ่านการกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด ได้ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ และกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยหลักการที่ว่าเซลล์มะเร็งจะมีสัญญาณส่งออกมาจากพื้นผิวของมัน ไปสู่ตัวรับสัญญาณของ Killer T cell หรือเซลล์พิฆาตวิ่งเข้ามาหามัน แล้วก็ทำลายเซลล์นั้น โดยการสลายโปรตีนสำหรับคนที่เป็นมะเร็งแล้ว แน่นอนว่าการดูแลผู้ป่วยมะเร็ง ย่อมจะมีความสำคัญ หรือการดูแลตัวเองสำหรับจัดการกับมะเร็งมีความสำคัญมาก คงจะต้องอาศัยกำลังใจ อาศัยการดูแลในขณะเดียวกัน การใช้อาหาร ที่ไม่หวาน คือเลี่ยงน้ำตาล ถ้าในร่างกายของเราไม่มีน้ำตาล เซลล์มะเร็งมันจะอดตาย อาหารมันเยอะๆก็ควรจะลดที่ควรจะลดมากที่สุดก็คืออาหารที่เป็นเนื้อแดง เพราะเนื้อเหล่านี้จะเป็นตัวที่เร่งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ ในขณะเดียวกันเราก็สามารถใช้โปรตีนเพิ่มขึ้นจากอาหารประเภทถั่ว และที่สำคัญที่สุดการออกกำลังกายมันจะเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการอื่นอีกวิธีหนึ่งซึ่งเราสามารถช่วยตัวเราเองได้ ร่วมกับการสร้างภูมิคุ้มกันบำบัดด้วยสารสกัดจากพืชกินได้ครับ สิ่งที่เราสรุปได้จากการทำงานนี้มาเป็นเวลา สิบ ปี เราจะบอกได้เลยครับ นวัตกรรมของเราเนี่ยเพิ่มชีวิตให้กับเวลา เพิ่มเวลาให้กับชีวิตและเนรมิตชีวิตใหม่ คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ โดยนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดด้วยสารสกัดจากพืชกินได้ครับ